สวัสดีจ้า วันอาทิตย์ก็ต้องไปทำงานนะคะ วันนี้งานรอเพียบเลย ทำความสะอาดโรงแรมจ้ามื้อนี้ สิให้เบิ่งทางไปเฮ็ดงานจ้ะ แขกเต็มโรงแรมเลย ลานจอดรถจ้ะ หม่องนี้เป็นโรงเรียน โรงแรม หม่องประชุม มีซุอย่างจ้ะในนี้หมด เดี๋ยวมื้อนี้ ถ้าว่างมีโอกาสกะสิถ่ายคลิปทำความสะอาดห้องโรงแรมให้เบิ่งจ้ะ เป็นห้องราคาถูก แขกต้องปูผ้าเองจ้ะ